ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชายังคงดำเนินอยู่ในสายตาของสาธารณชนและรัฐบาล ซึ่งหลายคนอาจไม่คาดคิดว่าประเด็นนี้จะลุกลามไปถึงขั้นที่มีการใช้วัตถุระเบิดเก่าแก่เป็นเครื่องมือร่วมในการสร้างความรุนแรงในพื้นที่ชายแดน และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม ล่าสุดกระทรวงกลาโหมได้ออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่เก็บกู้และนำวัตถุระเบิดเก่าไปจัดวางใหม่ในดินแดนของตน ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นการวางระเบิดในกลุ่มก้อนเพื่อมุ่งหมายทำร้ายชีวิตของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือหัวข้อของวัตถุระเบิดเหล่านี้เป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีหญ้าปกคลุมและพบว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิด เจ็ดสิบสอง บี ซึ่งถูกวางไว้ในพื้นที่ซึ่งไม่เคยมีการพัฒนาเพิ่มเติมนอกจากนี้ยังมีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาได้มีการเก็บกู้และวางวัตถุระเบิดในบริเวณชายแดนของไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพและความเข้าใจที่เคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้ทำให้ไทยจำเป็นต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ในเชิงรุกมากขึ้น ด้านการดำเนินการของประเทศไทยหลังจากตรวจพบคำผิดในพื้นที่ฝ่ายกัมพูชาได้ประกาศหยุดปฏิบัติการบางอย่างเช่นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่หรือการปล่อยเชลยศึก ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่รอคอยเมื่อฝ่ายตรงข้ามแสดงท่าทีที่เป็นมิตรและลดความเป็นปรปักษ์ลงโดยขณะเดียวกันไทยยังคงดำเนินการกู้ระเบิดในพื้นที่เสี่ยงอีก สิบสาม จุดอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและอันตรายต่อประชาชนที่เข้าไปในเขตป่าและพื้นที่ลึกซึ้งเช่นในจังหวัดสระแก้วอุบลราชธานีและตราดซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการวางระเบิดและ การเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา และนี่คือจุดที่น่าตั้งคำถามต่อให้ฝ่ายหนึ่งหยุดก่อเหตุร้ายแรงขณะที่อีกฝ่ายอาจยังคงทำเช่นเดิม การดำเนินการในเชิงนโยบายและยุทธศาสตร์ของไทยจะสามารถสร้างเสถียรภาพและความสงบในพื้นที่ชายแดนได้จริงหรือไม่ และแนวทางการแก้ไขปัญหานี้ควรเป็นอย่างไรในอนาคต ความขัดแย้งนี้อาจเป็นข้อโต้แย้งที่ร้อนแรงและต้องการการพิจารณาอย่างรอบด้านจากทุกฝ่าย